สวัสดีครับผมเอสจากประเสริฐเจริญยนต์นะครับวันนี้กลับมาอยู่กับรายการ FASTSALE กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Mitsubishi triton อีกหนึ่งคันครับผมส่วนรายละเอียดเจ้ารถคันนี้จะเป็นยังไงมาชมกันได้เลยครับผม ส่วนรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้นะครับเจ้ารถคันนี้เป็น Mitsubishi Triton All New Mega Cab 2.5 GLX ราคาเจ้ารถคันนี้เพียง 379,000 บาท ลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับสามารถผ่อนได้สบายๆเลยรถคันนี้ปี 2016 นะครับ ครับกลับมาอยู่ในส่วนของด้านหน้าเจ้าตัวรถคันนี้นะครับผมก็จะมีไฟหน้ากระจังหน้าโครเมียมแท้ไม่มีรอยแกะขูดแต่อย่างใดมาพร้อมไฟตัดหมอกหน้าข้างหน้าก็จะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัวรถกันเลยนะครับ ครับเรากลับมาอยู่ในส่วนด้านข้างของตัวรถกันแล้วนะครับผมส่วนในด้านข้างของตัวรถก็จะมีแม็กใหม่แม็กแต่งยางใหม่เป็นขอบ 18 นะครับยางใหม่วิ่งกันได้ยาวๆเลยครับผมส่วนกระจกเป็นโครเมียมมีพร้อมไฟเลี้ยวส่วนรายละเอียดของด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถได้เลยครับ ครับเรากลับมาอยู่ในส่วนของตัวรถกันแล้วนะครับผมในส่วนของคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลเดิมไม่มีรอยแกะขวดแต่อย่างใดนะครับผมในส่วนของหน้าจอเทปวิทยุก็จะเป็นหน้าจอเดิมแผงแอร์ก็จะเป็นแผงแอร์เดิมนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับผมส่วนพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับในส่วนของเข็มไมล์นะครับเข็มไมล์ก็ 23,000 กิโลนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของซอกในแผงประตูกันเลยนะครับผมน็อตไม่มีการแกะแต่อย่างใดเม็ดอัพยังอยู่ครบเดิมเหมือนเดิมนะครับผมยังอยู่ครบเหมือนเดิมตัวปรับกระจกเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติแล้วครับส่วนในตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันได้เลยครับ ครับเรากลับมาอยู่ในส่วนของด้านหลังกันแล้วนะครับผมส่วนของด้านหลังก็จะโลโก้มิซูบิชิยังอยู่ครบโลโก้ของไนตันก็ยังอยู่ครบนะครับผมส่วนไฟท้ายไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใด มาพร้อมกับไฟเบรกท้ายด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยครับผม เราก็มาอยู่ในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับห้องเครื่องน็อตเม็ดอัพไม่มีการแกะเปลี่ยนแต่อย่างใดเครื่องก็เครื่อง 2,500 ห้องเครื่องก็ยังใหม่ๆกันเลยครับผมขอย้ำราคาเจ้ารถตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมราคาเพียง 379,000 บาทลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อ Facebook เบอร์โทรศัพท์ด้านบนได้เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ